เมื่อท่านเดินมาถึงวิหารคลังบนแล้วก็จะมีป้ายบอกว่าทางขึ้นพระพุทธฉายแล้วก็ถ้ำพระนอน อยู่ด้านหลัง อยู่ตรงเขาลูกนี้เรียกสมัยก่อนเรียกว่าเขาสุวรรณบรรพตแปลว่าภูเขาทอง สุวรรณบรรพต แปลว่าภูเขาทอง เนี่ยเขาลูกนี้เป็นที่ประดิษฐานรอยพุทธบาท คนส่วนใหญ่เวลามาไหว้พระพุทธบาทแล้วก็ไม่ยอมเดินขึ้นมาอีก นะยอมเสียสละเวลาอันเหนื่อยนิดหนึ่งอีก290ขั้นเดินขึ้นไปบนยอดนะจะเจอของดีจะสามารถเห็นทัศนียภาพเห็นทิวทัศน์ของเมือง แห่งนี้ได้เลยนะ เห็นได้ทุกทิศเลยทั้งหมดเลยรอบทิศทาง แต่คนไม่ค่อยมาเพราะว่ากลัวบางคนเห็นเรียบกลัวไม่กล้าขึ้นมาอีกนะ เรายอมเอาชนะความกลัวนะคิดต่างคิดแปลกคิดต่างจากคนอื่น ให้เดินขึ้นมา เดินไปให้สุดแล้วจะเจอจุดชมวิวที่อยู่บนสูงสุดเห็นทุกทิศทุกทางเลยเห็นทัศนียภาพของเมืองนี้ทั้งหมดเลยนะที่พุทธบาทสระบุรีอำเภอพุทธบาท นี่ถ่ายจากวิหารคลังบนและอย่าลืมก่อนเดินขึ้นเนี่ยให้แวะที่วิหารคลังบนก่อนให้ได้เพราะมีของดีอยู่ที่นี่คือพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งถือว่าสำคัญที่สุด ไม่ต้อง ดันด้นไปศรีลังกาเพราะไปศรีลังกาค่าเครื่องบินหลายหมื่น นะอยู่ที่นี่ไหว้ได้ครบเลย นี่คือบันไดทางขึ้น พระนอนและ พระพุทธฉาย วัดพระพุทธบาทสระบุรีอยู่ด้านบน ทางขึ้นไปอีก290ขั้น เมื่อท่านมาไหว้พุทธบาทสระบุรีแล้วก็ควรจะขึ้นไปด้านบนให้ได้ ไม่งั้นถือว่าเสียเที่ยวเพราะว่าของดีอยู่ที่นั่น จุดที่เห็นนี่คือโรงเจอะไรก็ไม่รู้ ที่อยู่ด้านหลัง เขาสุวรรณบรรพตรอยพุทธบาทสระบุรีอันนี้อยู่บนจุดสูงสุดของยอดสุวรรณบรรพต พระพุทธบาทสระบุรี ด้านหลังเมื่อเราปีนมาจนสุดจนถึงถ้ำ พระพุทธฉายแล้วก็ถ้ำพระนอนจะเห็นโรงเจแห่งหนึ่งชื่อโรงเจอะไรไม่รู้เหมือนกัน อยู่ด้านหลังเนี่ยมีทางเดินขึ้นไป สูงกว่าพุทธบาทอีกเป็นที่อยู่ของพระเทพเจ้าทั้งหลาย ก็อยู่กันพระเทพก็อยู่ นี่ถ่ายก่อนตะวันตกดิน วิวสวยมาก เมื่อมาไหว้รอยพุทธบาทสระบุรีแล้วให้เดินมาให้สุดให้ได้ เพื่อมาชมทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ที่นี่ น้อยคนนักที่จะมาแล้วไม่ผิดหวังวิวสวยสวยมาก นี่ นี่คือทัศนียภาพที่ถ่ายจาก พระพุทธรอยพุทธบาทสระบุรี ถ่ายจากเขาสุวรรณบรรพตด้านบนสุดเลย ถ่ายตรงจุดที่ เรียกกันว่าถ้ำพระนอน ก่อนตะวันตกดินนี่ตะวันจะตกดินแล้ว นั่นดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว ก็ยังพอมองเห็นลางๆ นี่โรงเจ โรงเจ อยู่ด้านหลังอยู่คนละฟากฝั่งถนนของวัดพระพุทธบาทสระบุรี เขาประดับไฟอะไรสวยมากกลางคืนเนี่ยสวยมากประดับไฟปึ๊บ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  แล้วก็มีทางเดินขึ้นไปบนโรงเจข้างบนด้วย นี่ นั่นแหละ นั่นคือโรงเจ เทวดาอยู่สูงมากเลย บันไดนั้น700ขั้น บันไดนั้น700ขั้น